10 โมงเจอกันนะ ที่ห้องประชุมผู้ปกครอง เทิงยุ่ง <laughs> ยุ่งเทิงยุ่งเทิงฟ้าวมาแม่กุกกีกับฟ้าวมาเมื่อกี้นี่ เลยเวลานัดไปคนละ2 นาที ตื่นขึ้นมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเอาเองจ้าแม่กุกกีค่าล้างถ้วยอยู่ เบิ่งโกกีเพิ่นเฮ็ด โกกีเพิ่นเป็นคนต่อเองเด้อจ้าเบิ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้ไปโรงเรียนวันที่ 4ค่ะ
สู้ๆนะ
สู้ๆค่ะ
แล้วก็จะไปส่งโกกิ เมื่อนี้แม่โกกิโดนเชิญผู้ปกครองจ้า โอโตซังก็เลยสิไปเป็นเพื่อน เดี๋ยวเราไปกันเลย ออกบ้านประมาณ8:04จ้า โอเค10 โมงเจอกันนะ ที่ห้องประชุมผู้ปกครอง
บ๊ายบาย
สู้ๆเดี๋ยวไปส่งน้อง ไปส่งโกกิต่อจ้ะ จากนี้ไปประมาณ6 กิโล ไปกัน วันนี้จะไป ประชุมผู้ปกครองค่ะโดน เรียกไป ประชุม ตอนแรกเพิ่นกะเรียกแต่แม่ไปจ้ะแต่ว่าพอโกกิเพิ่นก็ไปเป็นหมู่ แม่โกกิ ตอนแรกบอกว่าบ่เป็นหยังฉันไปคนเดียวได้ บ่ต้องกังวลฉันเอาตัวรอดได้อยู่แต่เพิ่นก็บ่ทันได้วางใจจ้ะเพิ่นก็สิไปเป็นหมู่ไปกันจ้ะแล้วอีก7 นาทีสิถึงบ่เนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ไอ เพิ่นก็เอิ้นมาประชุมเพียงแค่ว่า อะไรนะ เกี่ยวกับการ พูดคุย เตรียมการเรียนการสอนอย่างประมาณนี้แม่จ้าก็มาทำความรู้จักว่า แม่กุกกี้เนี่ย มีพี่น้องจักคนกะ อยู่ที่ไทยเป็นแบบใดแบบใดกะซักถามประวัติอย่างโน่นนั่นนี่ซื่อๆจ้ะก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วพอกุกกี้เพิ่นกะขอกลับก่อนเพราะว่า เพิ่นต้องเฮ็ดงานแม่จ้า เทิงยุ่ง <laughs> ยุ่งเทิงยุ่งเทิงฟ้าวมาแม่กุกกี้ก็ฟ้าวมาเมื่อกี้นี่ เลยเวลานัดไปคนละ2 นาที แต่ก็ไม่เป็นไรจ้ะ วันนี้เลิกเร็วค่ะ ออกมาหาซื้อ กับข้าวเล็กๆน้อยๆคุณนายบอกอยากกินอาหารรสจัดอีกแล้ว <laughs> เพิ่นคือสิบอยู่ท้องของเพิ่น หนูอยากได้มาม่าเหรอ หาเอาตี้ล่ะ อันนี้ก็น่าอร่อยอยู่นะคะ เอาที่รสเผ็ดไหมล่ะ เออ เคยกินปะ
คนเบอร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวผิดลิขสิทธิ์
เด้อ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง กำลังสอบกันนะจ๊ะ ไปมุมนู้นเลย แล้วที่นี่ชมพู่ก็จะแยกเรียน แยกออกมาเรียนต่างหาก เพราะว่าเพื่อนๆก็สอบ พอถึงเวลาก็สิปล่อย อันนี้ไงต้มยำกุ้งลองไหมล่ะ อันนี้อร่อยอยู่โอโต้สั่งซื้อให้แม่กินประจำ เอาไปลองเต้
แม่เอาด้วยไหม
ไม่ เออเอาด้วยก็ได้เผื่อวันไหนแห้งๆ <laughs> ไป เมื่อวานนี้ก็ซื้อไปแล้วกับข้าว แต่วันนี้มาซื้อแค่ของอยากกินในวันนี้เฉยๆ โอเค ผ่านไปหาอาหารซีฟู้ด โกกิมีเยอะอยู่นะ โกกิจะกินอะไรอะ โกกิได้แล้วเมื่อกี้นี้เยนดี้ อันนี้ไปใส่ซุกี้
ผ่าหลังให้แล้ว
เออผ่าแล้วก็โอเค เพราะว่าแม่โกกีแพ้กุ้งเพราะเอาแกะแล้วนี่มือสิคันมากๆเลย ก็เลยเอาแบบที่เขาแกะเรียบร้อยแล้ว ไปดูอะไรอีก เอาหมึกไหมล่ะ หนูชมพู่ชอบกินหอยอันนี้ไหม
หอย
หอยเชลล์อ่ะ ชอบไหมล่ะ
ไม่ได้ชอบแล้วก็ไม่ได้เกลียดกินก็ได้ไม่กินก็ได้
ลองดูสิล่ะ
โอเค
แต่ว่าหมึกไม่มีอ่ะ เอ๊ะ ปกติจะมีหมึกนะ อ๋ออยู่ฝั่งโน้นไง นี่เขาก็จะผ่าตัวให้เรียบร้อยแล้ว โอเค คุณนายอยากกินซุกี้อีกแล้วค่ะ ซุกี้น้ำ ใช่ไหมโกกิเอามาผัดก่อนให้มันหอมๆก่อน ไม่ผัก ไม่งอก ไม่อะไรทั้งนั้น <laughs> ซุกี้ของคุณนายค่ะ ซุกี้แบบไม่ใส่อะไรเลย ผักเผือก
เนี่ย
น้ำจิ้ม คุณนายชอบเผ็ดๆ สวัสดีจ้า ตื่นขึ้นมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเอาเองจ้าแม่โกกีข้าล้างถ้วยอยู่ เบิ่งโกกีเพิ่นเฮ็ด เอาตู้กับข้าวไปวางไว้ข้างในให้ด้วย ปูผ้าให้ด้วย จะเอารถมาจอด ลงรถเหรอเนี่ย โอ้ มิจังก็ช่วยกันนะลูก พี่ชมพู่ยังไม่ตื่นเลยวันนี้วันเสาร์ตื่นสายได้พักผ่อน หัวกันยองๆอยู่จ้าพักกันเพิ่งจะตื่นเพราะท่านเอ็ด ล่างนายยังอยู่ ลองเปิดดูสิ โอ้เอาค่ะออก โกกีเพิ่นเป็นคนต่อเองเด้อจ้าเบิ่ง แล้วก็แบบสุดยอดเลยในการต่อ แม่ก็ยังคิดบ่ถึงเลยดู ขึ้นสั้นข้างบนอีก แล้วก็จะปล่อยให้มันชนกันนะทีนี้ เพิ่นสิเฮ็ดให้มันชนกันนะเรียบร้อย จบเกม นี่แหละ ในสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดแล้วทีนี้มันก็มาเริ่มจากตรงนี้ด้วยนะ อันที่สอง ป๊าดโกจังเนี่ย ว้า เพิ่นเบิ่งอยู่ในหนัง ก็คือปล่อยให้มันชนกัน ไม่ทำพังนะลูก ดู ต่อจากชั้นนี้แล้วก็สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ ป๊าด แต่ขนาดแม่ยังคิดบ่ออกเลยแม่จ้า ผิดอยู่อย่างเดียวก็คือไม่พูดอ่ะ แล้วทีนี้อันนี้ก็คือชั้นนี้ก็คือสูงสุด นี่จ้ะดูจากมุมก็ได้ ทำให้มันสูงแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่สูงมันก็คือจะเปลี่ยนเป็นช่องที่สองไม่ได้ ช่องที่สามไม่ได้อย่างเงี้ย เก่งเก่ง แล้วมาเบิ่งฐานตรงนี้ที่เพิ่นเฮ็ด ป๊าด นี่จ้ะทำเรียงเรียงเรียงให้มันสูงขึ้นหนึ่งสองสามสามสั้น แค่เฉพาะมุมนี้เดี๋ยวจ้ะ แล้วมุมนี้ก็แค่สองชั้นแล้วมุมนี้ก็แค่ชั้นเดียว โอ้สุโก้ยสุโก้ยอ้า มื้อนี้แม่โกกีกะเฮ็ดน้ำยาขนมจีนเนาะจ้ะได้ยินว่า ว่านี่ลูกเพิ่นบ่นว่าเพิ่นอยากกินอีหยังที่มันเผ็ดๆ เพราะว่าอยู่โรงเรียนมีแต่อาหารจืดๆว่าซั่น แม่ก็เลยตื่นขึ้นมาเฮ็ด ขนมจีนน้ำยาป่าให้แต่ว่าบ่มีตีนไก่จ้ะบ่มีลูกชิ้นเพิ่นบ่กินตีนไก่ แล้วก็ลูกชิ้นก็บ่มีหยังใส่ก็เลยพอดีมีตีนไก่อยู่ในมีปีกไก่มาจ้ะ อยู่ในตู้เย็น เหลือแม่กุ๊กกิ๊กเลยเอามาใส่กันจ้ะ จ้ามื้อนี้แม่กุ๊กกิ๊กจะมาจัดการครัวจ้ะ รกมากๆเลย <laughs> พากันกินได้เมื่อคืนนี่ เป็นคืนวันศุกร์เนาะจ้ะก็เลยบ่ได้เก็บเพราะว่าวันเสาร์ก็บ่ได้ไปไส แล้วแม่กุ๊กกิ๊กก็จัดการล้างถ้วยก่อนจ้ะ
ช่วงนี้แม่โกกิก็สิเป็นบวมๆแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ อ้วนเลยล่ะจ้ะบ่แม่นบวมธรรมดา <laughs> อวบระยะสุดท้าย ช่วงนี้ก็มีหมู่กินข้าวเนาะจ้ะตั้งแต่ชมพู่มานี่ก็พากันชวนกันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กิน ก็คิดหาแต่เมนูสิกินแหมจ้ะ ก็แม่โกกิก็บ่ทันได้ไปตอบคอมเมนต์ ในหลายๆคลิปเลยจ้ะแทบทุกคลิปเลยแหละ แต่ว่าแม่โกกีก็เลื่อนอ่านเบิดทุกคลิปเด้อจ้ะ ก็ว่าสิไปตอบก็บ่ทันได้ไปตอบจักเทื่อจ้ะ ค่ายากค่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แต่ว่าแม่โกกีก็อ่านเบิดทุกคอมเมนต์ล่ะจ้ะ ก็ ช่วงนี้อาจจะบ่ค่อยเห็นแม่โกกี เฮ็ดกับข้าวหรือว่าเฮ็ดหยังให้พ่อโกกีเพิ่นกินเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยได้อยู่บ้านแหมจ้ะเพิ่นยุ่งงานแรง เพิ่นก็ เลิกงานมาก็เลิกมาดึกๆกลับมาเพิ่นก็กินจากข้างนอกมาเรียบร้อยแล้วจ้ะกินกับลูกค้าหรือว่า กินกับหมู่กับหยังมาจั่งซี้จ้ะเพิ่นก็คิดว่าแม่โกกีก็สิยากเพิ่นก็เลยบ่ค่อยให้แม่โกกีเฮ็ดกับข้าวให้กินแต่บางครั้งก็เฮ็ดให้กินอยู่จ้ะแต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายลงให้เห็น ก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งตลอดเพราะว่าเพิ่นก็เลิกดึกจั่งซี้แหมจ้ะ ก็ ช่วงนี้เพิ่นก็เฮ็ดงานเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดก็เลยบ่ค่อยได้เห็นเพิ่นอยู่ในคลิปปานใดก็สิส่วนมากก็สิใช้เวลา นำครอบครัวแต่วันหยุดจ้ะช่วงนี้ก็สิเร่งเฮ็ดงานหนักแหน่จักหน่อยเพราะว่า อายุก็เริ่มหลายแล้วแหมจ้ะ ลูกก็มาเรียนที่ญี่ปุ่นภาระก็เพิ่มขึ้นแหน่จักหน่อยก็ต้องขยันเฮ็ดงานหนักกว่าเก่าจ้ะก็แบ่งหน้าที่กันจ้ะกับแม่กุ๊กกิ๊ก ในคอมเมนต์เนาะจ้ะบางคนก็ถามมาว่าพี่ชมพู่อายุเท่าไหร่แล้วชมพู่นี่อายุ13ปีเนาะจ้ะ ก็ได้เรียน อยู่ไทยมาแล้วเรียนม.1 มาแล้วสักพัก ก็มาต่อที่ญี่ปุ่นจ้ะพื้นฐานของน้องก็บ่ค่อยมีหยังหลายแหมจ้ะแต่ว่าช่วงหนึ่งแม่โกกีก็ให้เรียนออนไลน์ภาษาญี่ปุ่นมาบ้าง เป็นแบบว่าระดับพื้นฐานเบื้องต้นอิหยังจั่งซี้แหมจ้ะ ก็พอได้พอรู้เรื่องคร่าวๆว่าสวัสดีอย่างงู้นอย่างงี้เป็นยังไงบ้างแต่ก็บ่ได้ลึกซึ้งปานใดจ้ะ ก็สิมาเรียนรู้เพิ่มเติมอยู่ที่ญี่ปุ่นจ้ะเขาก็จะมีแท็บเล็ตให้เด็กๆทุกคนถือเพื่อสิได้สื่อสารกันแหมจ้ะเวลาจะพูดคุยกันอย่างเงี้ยก็จับแท็บเล็ต มาแปลภาษาคุยกันแบบ ง่ายๆเลยจ้ะก็ ถือว่าก็โอเคอยู่จ้ะ ผ่านไปได้ประมาณ4วันแล้วชมพู่ถือว่าโอเคอยู่ ฝึกฝนได้ง่ายแล้วก็เรียนรู้ได้ง่ายอยู่จ้ะเดี๋ยวแม่โกกิก็จะมาอัปเดต ให้ฟังเรื่อยๆเนาะจ้ะ การพากย์ก็อาจจะ สะดุดแหน่หรือว่ามีเสียงรบกวน เพราะว่าเด็กน้อยกวนมากๆเลยจ้ะ จริงๆแล้วพ่อโกกีเพิ่นเตรียมโรงเรียนแบบว่า จะเป็นเหมือนโรงเรียน ฝึกภาษาญี่ปุ่นโดยตรงเลยแม่จ้าจะเอาชมพู่เนี่ยไปเรียนประมาณ3เดือน เพิ่นก็เอาวิดีโอให้เบิ่งเนาะจ้า ครั้งแรกที่อยู่ในโรงเรียนนั่นแนะนำตัวรายงานตัวแบบใดแบบใดจั่งซี้ก็อาจจะ บ่ค่อยเข้าใจเว้าบ่ได้แต่ว่าผ่านไป3เดือนจั่งซี้เพิ่นก็สิเอาวิดีโอแบบ before กับ after มาให้เบิ่ง ก็คือแบบเว้าภาษาญี่ปุ่นได้เก่งมากๆเลยแม่จ้าเด็กที่เรียนอยู่หั้นฝึกอยู่หั้นเขาก็สิฝึกให้เป็น แบบประเพณีญี่ปุ่นหรือว่าภาษาญี่ปุ่นทุกสิ่งทุกอย่างแม่จ้าโรงเรียนนั้น ก็ส่วนมากก็สิมีแต่แบบ นานาชาติจะเป็นพวกฟิลิปปินส์เวียดนามหรือว่าจีนแบบ ลูกที่ติดตามแม่ มาอยู่ในญี่ปุ่นนั่นล่ะจ้าแต่ว่า พอชมพู่ได้เรื่องเอ้ยพอชมพู่ได้วีซาย้ายมาปึ๊บพ่อโกกีติดต่อไปโรงเรียนนั้นเขาบอกว่าถูกปิดแล้วแม่จ้า พ่อโกกีก็เลยหาโรงเรียนที่แบบว่า ที่เข้าใจกับการสอนเรื่องภาษาญี่ปุ่นกับภาษาไทยได้แบบนี้แหมจ้าแต่โรงเรียนก็บ่ไกลปานใดดอกจ้าขับรถไปกลับ ก็ ห่างจากบ้านประมาณ4กิโลจ้า ก็บ่ไกลปานใดบ้าน กับโรงเรียนก็อยู่ละแวกทุ่งนาจ้าอยู่ชนบทแหน่จักหน่อยก็บ่อันตรายบ่มีอิหยังน่ากังวลอิหยังมากมายปานใดจ้า โอ้โหจับกันอย่าง ชิแบบสนิทเลยเนาะบึงนะ จับบ้าจับหยังกันสนิทสนมกันค่ะ
อันนี้คืออยู่นะ
ไม่อย่างแต่ละมือแต่ละเว้น มันจะต่อยังไงอีกล่ะลูก หืม
บ่หลับบ่นอนดอกมื้อนี้ ต่ออยู่เบิดมื้อ จะไปแล้วเหรอ
ไปนอนแล้วนะ
เออเอาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย โกกิคุง โกกิโกจัง
บ๊ายบายก็จังก็บ๊ายบายด้วย
โกจัง
อ่ะบ๊ายบายเอาเขาบ่ให้เฮ็ดเขาบ่เฮ็ด